สี่ อาหารทานแก้แฮงค์ช่วงนี้เพิ่งเลยเทศกาลปีใหม่มา บางคนอาจจะไปฉลองเยอะนะคะ มีอาการแฮงค์นะคะ หรือว่าเมาค้าง เช่น เวียนหัวมึนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ไม่สุขสบายค่ะ เมื่อเราดื่มเหล้าหรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป เราก็จะมีอาการเหล่านี้ได้นะคะ ทีนี้เราจะแก้อาการเมาค้างของเราได้อย่างไร มีอาหารดีๆมาฝากกันค่ะหนึ่งเลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาทานไข่ต้มขนมปังน้ำส้มค่ะ ไข่ต้มช่วยดูดซึมสารพิษ รวมทั้งขนมปังด้วย และขนมปังยังช่วยทำให้เราลดอาการอาเจียนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสักแก้วหนึ่งค่ะ เพราะว่าน้ำส้มเนี่ยจะทำให้เราสดชื่นลดอาการแฮงค์ได้เป็นอย่างดี และมีน้ำไปทดแทนชดเชย ให้ร่างกายของเราที่ขาดน้ำอยู่ค่ะสองนะคะ ผลไม้ดีๆ เช่นกล้วยสับปะรดหรือว่าแอปเปิลเพราะผลไม้เหล่านี้ที่มีโพแทสเซียมสูงจะช่วยขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย และซ่อมแซมเซลล์ร่างของร่างกายของเราด้วย และสามค่ะตามด้วยกาแฟดำสักหนึ่งแก้วคาเฟอีนในกาแฟจะช่วยทำให้เราหายเวียนหัวปวดหัวได้นะคะ หรือใครชอบทานนะคะ อย่างที่สี่คือน้ำขิงอุ่นๆก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแฮงค์หรือเมาค้างอยู่ลองหาอาหารประเภทนี้มาทานกันดูนะคะ จะช่วยทำให้เราสดชื่นได้มากขึ้นค่ะ หลังจากฉลองปีใหม่นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ